เก็บมะเขือไปกินกับน้ำพริกค่ะ ต้นนี้มีหนามนะทุกคน มะเขือข้างบ้านเรานี่แหละ ต้นนี้ก็เยอะนะทุกคน แต่เรากลัวหนาม โอ้ย ต้นพริกเราทำไมล้มทุกคน โอ้ย พริกกำลังดกเลย ล้มลงมาซะงั้น ดูดิ พริกกำลังดกเลยทุกคน เดี๋ยวต้องหาอะไรรัดแล้ว พริกกำลังดกมาก ทำไมล้มลงมาได้เนี่ย เดี๋ยวต้องหาอะไรรัดก่อนทุกคน รัดเสร็จแล้วทุกคน พริกกำลังออกแบบดกมากเลย ข้างบ้านเนี่ย ปลูกข้างบ้าน พริกของเราอีกต้นหนึ่งนะคะ งามมากๆ เลยค่ะ ต้นอยู่ข้างบ้านเรานี่แหละค่ะ ช่วงหน้าฝน ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดิน พริกก็จะงามและก็ดกมากๆ เลยค่ะ แล้วเรามาเก็บพริกไปตำแจ่วกัน หลังจากเก็บมะเขือแล้วจ้ะ นี่มะเขือเราก็ได้เท่านี้แหละทุกคน ต้นหลังบ้านมะเขือ นี่เราก็จะเก็บพริกต่อ ไปตำแจ่ว หรือไปกินกับอะไรก็อร่อยเนาะพี่น้อง พริกงามพี่น้อง สะออน ลูกงามๆ เก็บไม่มาก เก็บแต่พอกินเนาะพี่น้อง อยากยามใดกะค่อยออกมาเก็บเอา มีพริกอยู่สามต้นพี่น้อง ต้นนี้เยอะ ต้นนี้ก็ลูกใหญ่ๆ ดูดิ ต้นที่ค้ำขึ้นเมื่อกี้เนี่ย ต้นที่เอาขึ้นเมื่อกี้เนี่ย มันล้ม มันจะหักอยู่แล้วเนาะทุกคน พริกลูกใหญ่นะ กินกับอะไรก็อร่อยนะเนี่ย พริกขาว เก็บได้เท่านี้แหละ มีพริกกับมะเขือ พริกดก อยากกินตอนไหนก็ค่อยมาเก็บเอาเนาะ